น็อกไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ เอา <laughs> สวัสดีนะครับผม อ๋อวันนี้นะครับเป็นนัดล้างตากันนะระหว่าง
โอ้ควันควันใครเยอะกันวันเนี้ย
ตัวแรงวิสันกับ หัวม่วงของพี่เอนะครับ โรงงานครั้งแรกนะครับสำหรับโครงตานกของพี่เอนะครับ เฮ้ยบุกป่าข้าวเข้าไปทำไม ฮะ ถอยลงไปเลย เดี๋ยว นาค่อนข้างลมนะครับอันนี้วงยี่สิบเจ็ด ใบหก อ่าสิบสองใบนะครับ จะไหวหรือเปล่า มาเลยมาเลย มาเลย
ไม่ได้แล้วพี่ก็
ตัวสีทอกอีก <laughs> โอ้ใหม่จริงๆเลยเนี่ยกิ๊กเลยอ่ะทั้งท่อทั้งอะไรใหม่ทุกอย่างเลย พี่เอเนี่ย
จะไม่ลงนาแล้วแหละ
ฮะ
ก็จะไม่ลงนา
ว่าจะไม่เอาลงนา
โอ้มันเก่า
นี่นะครับสายพานจระเข้ก็ยังใหม่นะครับนี่ ไอเจ็ดสิบแปดนะครับฮะ
หายหมดคู่แล้ว
ใช้หมดไปคู่นึงแล้วใช่ไหมอันนี้คู่ใหม่
ยังไม่สองเตา
โอ้ใหม่กิ๊กเลยเดี๋ยวสักทีพอตาก็อีกสักประมาณวันสองวันนะครับเดี๋ยวได้เจอกันแน่นอน สมคิดบอกว่าให้เร่งแช่แข่งกันก็พอแล้วไม่ต้องเอาลงนะ พี่เอขอยอม
สงสัยจะไม่ไหว
<laughs> ใหม่มากนะครับ เติมน้ำมันเกียร์ได้ยัง
เออไม่ได้เติมมั้งเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้เติม
แหม อ่าไม่ได้เติมไงพี่เอเนี่ยมั่วจริงเลย สมคิดก็ สเต็ปใหม่อีกละ แคม
หวานหน่อย
เดี๋ยว อ่ะ ติดยากเหมือนเดิมนะครับทุรักทุเร <laughs> เอา เออต้องจุ่มเลยมั้งเนี่ย เอาเผาเลย อ้าวติดแล้ว เฮ้ย โอ้ย ตกหัว อ่ะตอนนี้พี่เอลงไปเทสก่อนนะครับ ใช้วินห้านะครับ โอ้พี่เอไปได้สบายเลยอ่ะ <laughs> เอ สาใครจะโดนกันแน่นะครับผม อ่า ว้า แต่ว่าคุปพี่เอนั้นเออยกล้อไปแล้ว เอ้ย <laughs> ทำไม่ทั่ว อย่างนี้จะโดนไหมเนี่ย โดนหรือเปล่า ไม่รู้ใช่ไหม เออแต่ว่าวิ่งดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามองด้วยตาเปล่าคันเดียวก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องเจอกะ นาดอน <laughs> ขาโหดสิไม่อยากไม่เรียกว่านาดอนเลยนะครับ โอ้รถเจ๊ <laughs> ตากล้องกับพี่เอนะครับ แต่เลยไม่ต้องผ่อน เสียงหอบ <laughs> นะเสียงหอบนะครับ นะ แต่เสียงหอบไม่คือชาวบ้านชาวช่องก็เลยนะครับ อ้าวเติม บี สิบ เหมือนเดิม โอ้โหม่วงเลยอ่ะ ไป เกียร์หนึ่งนะครับ เฮ้ยเสียงดีกันนะเนี่ย <laughs> โอ้ย เอ้ยอย่างนี้โดนพี่เอนะเนี่ย <laughs> โอ้ยอย่างนี้โดนพี่เอเนี่ยเอาเร็วๆเอาไล่กวดหน่อย <laughs> เดี๋ยวรู้เรื่องวันนี้นะครับ <laughs> พี่เอไปแล้ว <laughs> โอ้ตายแน่ๆเลยพี่สัน เอาพี่เอไล่กวดทันหรือเปล่า สมคิดรู้สึกว่าเสียงจะหมดแล้ว ใส่สี่ครึ่งนะครับพี่เอใส่ห้า เอ้ย เอา เอา ไล่เข้าไป พี่เอตามมาติดๆนะครับสมคิดหนีไม่ออก <laughs> สมคิดพยายามจะหนีเต็มที่นะครับ ประสบการณ์เคยมีแต่จะจี้ตูดคนอื่นเขา เอาวันนี้ <laughs> เอ้ย เอ้ย อ้าวพี่เอทันแล้ว อ่าไหลไหลไหลคนไหลโอ้พี่เอขึ้นแซงไปแล้วนะครับ เอ้ย <laughs> พี่เอขึ้นแซงไปแล้ว เอาเอา น็อกไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ เอา <laughs> เอ้ย ไปไปไปอ่าสมคิดก็ยังพยายามจะตามอยู่แต่ก็ตามไม่ทันนะครับ อย่างนี้อาจจะไม่มียอมแน่นอนครับกลับไปบ้านนี่นอนไม่หลับแน่นอน <laughs> อ่า <laughs> โอ้พี่เอสบายเลยอ่ะ โอ้สบายเลย อ่ะ
โอ้ยกี่โกงอะไทยนะ
ขี้โกง <laughs> แพ้ละบ้าน <laughs> โอเคนะครับเอกฉันท์ก็ เดี๋ยวต้องร้องใหม่นะสมคิดอาจจะต้องขึ้นหน้าให้ได้แล้วไปแข่งนาแต่ฮะ แข่งกี่หนึ่งพี่เอ <laughs> โอ้ โอเคเอกฉันท์นะครับพี่สมคิดก็โดนเชือดไปแล้ว
เล่นๆครับ
อ่าเล่นๆขำๆนะครับก็
ลุยโหลงกันเล่นๆ
อืมอืมอันนี้วันนี้มารับจ้างทำงานนะครับแล้วก็ลองวิ่งให้ดูเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เจ้าของรถก็ไม่เร่งนะเนี่ย นะโอเคสำหรับวิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ นะก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ